กรวดน้ำรับพรก็ ฟังอะไรพอเป็น คติเตือนใจนะ โลกนี้ไม่เคย ว่างจากภัยสงครามนะ ตั้งแต่สมัยไหนๆก็แล้วแต่ นู่นสมัยยุคกรีกโบราณ สมัยเมโสโปเตเมีย สมัยไหนก็แล้วแต่ที่เราเห็นในประวัติศาสตร์ นะโลกนี้ไม่เคยว่างจากสงครามไม่ว่าจะอ้าง ดินแดนไม่ว่าจะอ้างศาสนาไม่ว่าจะอ้างความเชื่อ ไม่ว่าจะอ้างอะไรก็แล้วแต่ก็ล้วนมีเหตุมาจากนะ ธรรมสามประการก็คือตัณหามานะทิฏฐิ นะ ความอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากเหนือกว่าเขาอยากได้ดินแดนเขาอยากปกครองเขาหรืออยากอะไรก็แล้วแต่ นะความถือดีมานะเนี่ยความถือตนว่าเหนือกว่าเขา นะถือตนว่าเสมอเขานะเป็นต้น ทิฏฐิความเห็นที่ผิดนะอันสุดท้ายก็คือทิฏฐิความเห็นที่ผิด นะมีทิฏฐิความเห็นที่ว่าได้เรื่องของตัวเราของเราชาตินิยมหรืออะไรก็แล้วแต่ ก็เลยลุกรานแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นหรือฆ่ากันและกัน นะด้วยอะไรก็แล้วแต่ด้วยวัตถุประสงค์อะไรก็แล้วแต่ก็มาจากทิฏฐิความเห็นผิดของมนุษย์ทั้งสิ้นนะ งั้นเนี่ยเราจะหวังให้ โลกสงบสุข นะโดยไม่มีสงครามเลยเนี่ยยากมากนะ แต่เราสามารถจะหวังได้ว่าจิตใจเราจะสงบสุขไม่มีสงครามภายในใจอันนี้เราหวังได้ด้วยการที่จะฝึกตัวเอง เวลาเห็นสงคราม ชาวพุทธนะก็มักจะเข้าไปตั้งคำถามว่า เพราะเหตุอะไรหรือว่าทำยังไงถึงจะให้สงบมันยากมากนะที่จะปราศจากสิ่งนั้น ตั้งแต่สมัยพุทธกาลก่อนพุทธกาลมาแล้วอย่างที่บอก แม้ในสมัยพุทธกาลเองนะ วิทูทัพพะนะ จะยกทัพ นะไปฆ่าเจ้าสักยะ ทั้งที่ตัวเองเป็นหลานนะแต่ว่าหลาน กับนางทาลูกนางทาสี พระเจ้าท่าน เห็นข่ายพยานแล้วท่านเสด็จไปห้ามถึง2 ครั้งนะ จนครั้งที่3ท่านเลิกห้าม นะเพราะท่านไม่อยากให้ทำกรรมหนักแต่ก็นั่นแหละ วิบากกรรมของสัตว์ทั้งหลายนะไม่สามารถเลยที่จะปิดกั้นได้ สุดท้ายก็ต้องจองเวรอาฆาตฆ่าฟันทำร้ายกัน นะก็ล้างผลาญกันวิทูทัพพะก็ฆ่า สักยะตระกูลเกือบทั้งหมดนะหนีไปได้บ้างก็ไม่เยอะนะ ก็ฆ่าเกือบทั้งหมดแล้วตัวเองสุดท้ายตัวเองก็ตายนะ ยกทัพไปแล้วก็ไป นอนพักนั้นน้ำก็เอาไปกินตายก็คือน้ำ นะไหลบ่ามันก็เอาไปกินตาย เราเห็นในประวัติศาสตร์ไม่ว่านักรบที่ล่าดินแดนใครก็แล้วแต่อเล็กซานเดอร์มหาราช หรือว่านโปเลียนโบนาปาร์ตหรืออะไรก็แล้วแต่นะสุดท้ายก็ตายกันหมดนะ จนมาถึงยุคของฮิตเลอร์เลนิน นะพลพตอะไรก็แล้วแต่ที่จะทำร้าย ผู้อื่นหวังผลอะไรก็แล้วแต่ สุดท้ายคนเหล่านี้ก็ตายกันหมดนะแล้วก็ตายไปพร้อม อกุศลกรรมที่ตัวเองสร้างนะ ในนาทีที่สมมติ นะสามารถที่จะเอาบุคคลเหล่านี้ไปยืนอยู่กลางสงครามไม่เห็นการตายการพลัดพรากเสียงร้องไห้ ศพเด็กศพผู้หญิงหรือว่าการพลัดพรากของครอบครัวของเหล่านั้นหรือเห็นสภาพศพเห็นการเจ็บ ด้วยการ ขาขาดแขนขาดให้เขาไปยืนอยู่ตรงนั้นครึ่งชั่วโมงก็อาจจะไม่อยากทำสงครามก็ได้ นะหรือว่าสงครามอาจจะน้อยลงก็ได้แต่เราไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ นะสิ่งเดียวที่เราเห็นก็คือโลกใบนี้ก็คือไม่ปราศจากสักที ตราบใดที่มนุษย์ยังมีตัณหามานะทิฏฐิยัง นะถือดีถือเขาถือเราหรือว่ายังมีกิเลสที่จะพัดพาเข้าไป สู่ความเกลียดความชังหรือว่าความอาฆาตหรือว่าความอยากได้อยากมีอยากเป็นอยู่ก็ธรรมดา นะ นั้นเวลาเราเห็นอย่างนี้เราก็รู้เลยว่าสงคราม ไม่ได้ สร้างนะหรือว่าไม่ได้ก่อ สันติหรือว่าไม่ได้ก่อสิ่งดีๆให้กับใครเลยนะมีแต่ความสูญเสีย บางทีเนี่ยทิ้งรอยร้าวหรือว่า รอยแห่งความปวดร้าวเนี่ยนานนับหลายสิบปี เช่นที่ฮิโรชิมานางาซากิ นะที่โดนนิวเคลียร์หรือว่าที่เขมรหรือที่ไหนก็แล้วแต่ นะที่ลาวันดาที่ฆ่ากันสองเผ่านะจน ไปมีพิพิธภัณฑ์เลยนะเป็น กระดูกมนุษย์เนี่ยเป็นแสนนะก็มากมายมหาศาล นี่ก็คืออุปนิสัยที่ไม่ได้ฝึกความเมตตาและความกรุณานะ ส่วนเราเองเนี่ยเราไปแก้อดีตก็ไม่ได้นะแม้แต่แก้คนอื่นก็แก้ลำบากนะไปแก้ภัยสงครามก็แก้ลำบาก แต่เราอย่างที่อาตมาบอกเราสามารถจัดการกับภัยสงครามในใจตัวเองได้ อย่างเช่นเวลาเรามีความ คุกรุ่นด้วย ปฏิฆาสัญญามีกิเลสมีความโกรธความโลภนะเกิดขึ้นความหลงเกิดขึ้นเราสามารถที่จะเรียนรู้และเข้าใจแล้วก็เห็นได้ว่าสิ่งเหล่านั้นก็มาชั่วคราว <coughs> เราไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่มีนะแต่เราก็กิเลสของเราก็จะไม่ทำก่อตัวเป็นอกุศลกรรมใหญ่กว่านั้นก็คือไม่ไปทำร้ายคนอื่น นะสิ่งที่สำคัญก็คือมีศีลปกป้องกายวาจาไม่เอากายวาจาไปทำร้ายผู้อื่น แต่จริงๆทำร้ายผู้อื่นก็คือทำร้ายตัวเองด้วยนะเพราะก่ออกุศลกรรมด้วย และสิ่งที่สำคัญก็คือเมื่อเรามีเกราะป้องกันคือศีลดีแล้วเนี่ยก็มีสตินะที่จะ รู้ทันนะความรู้สึกของตัวเองไม่เอาความเกลียดความโกรธหรือความชิงชังเนี่ยไปทำร้ายใคร สังเกตได้ว่าเวลาเราเอาความโกรธความเกลียดความชิงชังพ่นออกมา เล่าให้ใครฟังหรือพูดอะไรมันก็แล้วแต่เราจะเห็นเลยกระแสของความกระเพื่อมหวั่นไหวในใจเราจะร้อนรนนะไม่ว่าจะเกลียดคนนั้นไม่ว่าจะว่าคนนี้ไม่ว่าคนนั้นจะเลวคน อะไรก็แล้วแต่นะหรือเวลาเราขับรถมีคนปาดหน้าเราจะพูดว่าแหมอีนี่ไอ้นั่นเราจะเห็นเลยว่ากระแสของความทุกข์ร้อนในใจเนี่ยมันผุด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 ขึ้นมานะเราก็เห็นแล้วว่าโอ้นี่เอง เนี่ยแหละสภาวะของความโกรธ นะเราก็จะรู้ได้ว่าไม่เป็นผลดีกับเขาและเรานะความโกรธเนี่ยท่านบอกว่าไม่ใช่ฆ่าคนอื่นก่อนนะฆ่าตัวเองก่อน ฆ่าจิตใจตัวเองให้ออกจากกุศลธรรมก่อน มีความร้อนในใจตัวเองก่อนแล้วถึงจะฆ่าคนอื่นทีหลังก็คือทำร้ายผู้อื่นทีหลัง ดังนั้นเนี่ยสงครามที่อื่นสงบหรือไม่สงบอาตมาไม่ทราบหรอกนะแต่สงครามในใจถ้าเราฝึกตามรอยพระพุทธเจ้า ในการให้ทานรักษาศีลภาวนาเจริญสติเนี่ยอาตมาคิดว่าสงครามในใจก็สงบได้บ้างบางเวลาหรือว่าสงบได้ที่สุดเลยถ้ามีความเพียรความถึงพร้อมตามที่พระเจ้าท่านสอน นะก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากการ ลบล้างนะ สงครามในใจตัวเองให้เกิดความสงบสันติในจิตใจตัวเองทุกท่านทุกคนเถิด